เอานอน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  กล่อมนอนครับ ก่อนนอนป้อนน้ำหน่อย ป้อนไปเรื่อยๆจ้ะ แมวฉันป่วย น้ำอย่าได้ขาด เพราะว่าไม่กินน้ำเองเลย เอานอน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  พยายามให้นอนเยอะๆ กล่อมกล่อมนอนจ้ะ กล่อมไปเรื่อยๆแล้วก็หลับ ไม่ได้หลับได้นอน ป้อนไปเรื่อยๆ มีโอกาสก็ป้อนน้ำ หก นอนตะแคงอะหลับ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  เออหลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว หลับแล้ว เอาหลับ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  ต้องกล่อมไปเรื่อยๆ ถึงจะหลับ ไม่มีแรงอะ ป่วยไม่สบาย